ครับผมก็สวัสดีปีใหม่พ.ศ. 2565 นะครับ ก็มาพบกับเบียร์เกษตรตจวนะครับผมครับ วันนี้ก็เข้าแล้วประมาณ เข้ามาถ่ายประมาณ บ่าย 4 โมงนะครับ ก็ค่อนข้างจะเข้าช้านะครับ ไข่ไก่ก็เก็บขายไปแล้วนะครับ เห็นอยู่ฟองหนึ่งนะครับ ฟองหนึ่งนี่ สวยเลยนะครับ ฟองนี้ ครับ ก็ช่วงนี้ปีใหม่นะครับ ก็หน้าหนาวนะครับ ถ้าใครเลี้ยงไก่ด้วยบรรยากาศธรรมชาติแบบผมเนี่ยก็จะรู้ทราบกันดีนะครับว่า ไก่เนี่ยค่อนข้างจะไข่ดีนะครับ ถ้าใครลงไก่สาวเนี่ย แนะนำเลยนะครับว่า ปลายฝนเนี่ยปลายฝนต้นหนาวเนี่ยแนะนำเลี้ยงช่วงนี้เลยนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงช่วงนี้ก็คือว่า ไก่ไข่จะไม่เครียดนะครับ เพราะว่าอากาศจะเย็นเย็นสบายแล้วก็ไก่กินอาหารได้ตามที่เขาต้องการนะครับ และจะทำให้ไข่เร็วไม่เสียเวลานะครับ อันนี้ก็พูดตามประสบการณ์ของผมนะครับ อันนี้พูดตามประสบการณ์นะครับ ไม่ขออ้างอิง หลักการของท่านอื่น ๆ แล้วกัน เพราะว่าผมก็ เลี้ยงมาพอสมควรแล้วนะครับ คือถ้าเลี้ยงหน้าร้อนเนี่ย ไก่ก็เครียดนะครับ กินอาหารไม่ค่อยได้ ผมก็จะมีคลิปก่อนๆสมัยก่อนๆก็คือติดสปริงเกอร์นะครับ ติดสปริงเกอร์ให้ไก่นะครับ ก็จะลำบากนิดนึง กว่าจะไข่ เต็มที่ก็ ลากระยะเวลาไป2-3 เดือน แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวชุดนี้นะครับ คือ ลงแป๊บเดียวเนี่ยไก่ก็พีค คือเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายหน้าหนาวเลี้ยงง่ายไก่กินอาหารดีนะครับ ถ้าใครเลี้ยงช่วงนี้ก็ แนะนำครับ อยากเลี้ยง จากปีที่แล้วนะครับ ก็ยัง มีบางท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาชมใหม่ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็มีทิ้งคำถามไว้ด้วยนะครับ ว่า ถ้าเลี้ยงไก่ไข่เนี่ย สิ่งหนึ่งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราก่อนจะเลี้ยงเนี่ย ต้องคิดเลยว่าความอยากเลี้ยงใช่ไหมครับ อยากเลี้ยง ต่อมาความอยากเลี้ยงก็คือว่า ตลาดเราจะขายไข่ให้ใครใช่ไหมครับ คือเราเลี้ยงเป็นแล้วเลี้ยงทุกอย่างศึกษามาดีแล้ว แต่ว่าถ้าเราจะขายไข่เนี่ย เราจะขายไข่ให้ใคร จะขายยังไงให้หมด คือถ้า ถ้าให้พูดกันตรงๆเนี่ยผมก็ไม่สามารถไปแนะนำให้เต็มที่ได้แต่ว่าหนึ่งเราต้องมีความพยายามนะครับว่าต้องศึกษาก่อนนะว่า ไก่100ตัวเนี่ย100ตัว100ตัวเนี่ยคุณเลี้ยงสมมุติได้ไข่วันละ90ฟอง90ฟอง100ตัวเนี่ย คุณต้องคิดว่าวันหนึ่ง3แผง3แผงแล้วจะขายให้ใคร ของผมเนี่ยก่อนผมจะขายผมเลี้ยงเนี่ยที่แรกก็ลงไม่เยอะ 40-50 ตัว อย่างเงี้ย ผมก็ต้องมองว่าอ๋อหมู่บ้านของผม มีนักเรียนมีโรงเรียนประถมมีนักเรียนมัธยม ชุมชนของผมมีประมาณ300ครัวเรือน มีร้านค้า 4-5 ล้านแต่ว่า คือร้านค้า 4-5 ล้านเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้ไปขายให้เขานะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่า เขาจะรับไข่เราไหม เพราะว่าส่วนมากถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือร้านค้าเขาก็ไม่ค่อยซื้อไข่เราหรอก ก็เหมือนเรา มัน อันนี้ก็ขอไม่ลงอธิบายรายละเอียดลึกลงไปเราก็อยากขายให้อยู่เพราะว่ามันก็ง่ายใช่ไหมครับ เราเลี้ยงมาส่งให้ร้านค้าชุมชนหมู่บ้านก็ขายให้ ชาวบ้านทั่วไปแต่ว่ามันก็มีข้อดีคือ หมู่บ้านของผมเนี่ยเขาก็จะมีตลาดนัดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมองว่า สมมติอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เราขายวันหนึ่งขายให้ คนในหมู่บ้านวันละแผง2แผงได้ แล้วพอไข่ มันยังขายไม่หมดอย่างเงี้ย1สัปดาห์มันจะมีตลาดนัดหมู่บ้านเนี่ยเราก็ไปวางขายได้ 5-6 แผงเงี้ย 5-6 แผง 5-6 ถาดอย่างเงี้ย ใน1วันในเช้าประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยเราก็ขายได้อยู่แล้วนะครับ คือผมอยากให้มองว่าการตลาดง่ายๆก็คือดูคนในชุมชนของเราก่อนว่ามีจำนวนคนเยอะไหมถ้าคนเยอะ หมู่บ้านใหญ่อย่างเงี้ย ก็ควร หลักร้อยเนี่ย ผมว่าขายได้แน่นอนคุณจะกล้าไหมกล้าไปขายตลาดไหม ใหม่ๆคุณอาจจะมีหาลูกค้ายากนะครับแต่ว่าพอเลี้ยงไปสักพักแล้วสักปี2ปีเนี่ย คุณจะไม่ลำบากเลยนะครับ ของผมเนี่ย ถ้าผมให้มองว่าผมพัฒนาขึ้นไหมในการเลี้ยงไก่ไข่ ผมมองว่าผมพัฒนานะครับแต่ก่อน ผมเลี้ยงไก่ปล่อยพื้นนะครับปล่อยพื้นเนี่ย พอปล่อยพื้นแล้วเราก็รู้สาเหตุแล้ว ถ้าเราเลี้ยงปล่อยพื้นอย่างเงี้ยไก่ไข่ไม่สวยเราจะทำยังไงผมก็จับมายืนกรงยืนกรงก็อยู่มาได้หลายปีพอสมควรเนี่ยครับ กำไรไม่เยอะครับกำไรไม่เยอะแต่ว่า ถ้าเราเปรียบเทียบว่าอยู่บ้านเนี่ย เฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยไก่100ตัวทำเงินให้ กี่พันกี่หมื่นอย่างเงี้ย พูดง่ายๆอยู่ มันไม่ขาดทุนแต่ว่า ผมมองว่าไก่100ตัวเนี่ย มันสบายกว่าทำนาสำหรับผมนะ <laughs> สำหรับผมนะครับ ก็พอมีรายได้ได้ครับแต่ว่าไปไหนไม่ได้นะถ้ามีไก่เนี่ยคุณต้องให้อาหารเช้าเย็นนะครับ เนี่ยต้องให้อาหารเช้าเย็นแต่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่ง คือพูดง่ายๆก็คือครับ มองตลาดในชุมชนก่อนนะครับก่อนจะเลี้ยงไก่ไข่นะครับ อยู่ที่ตัวคุณเองเลยครับ ว่าเลี้ยงแล้วจะขายให้ใคร ครับถ้าชุมชนเราเล็กเราก็อย่าเลี้ยงเยอะแต่ถ้าชุมชนเราใหญ่เนี่ย ก็ค่อยๆดูนะครับลงทีละน้อยก่อน 40-50 ตัวก่อน วันละแผง2แผงสมมุติว่าเรามี ไก่50ตัวอย่างเงี้ยวันละ40ฟอง50ฟอง เราจะมองว่าเราจะขายให้ใครอย่างเงี้ย มันมีแน่นอนครับแต่ว่า พอระยะยาวเราจะอยู่ได้ครับอยู่ได้เพราะว่าอะไรเพราะ หนึ่ง เราอย่าไปขายราคาสูงมาก ของเราเนี่ยสมมุติว่าของผมเนี่ยขายแผงละ100ไก่ราคาจะถูกมาก ผมก็ขายแผงละ100ไม่เคยได้ลดนะครับไก่ <laughs> แต่ถ้าขายราคาสูงเหมือนปัจจุบันเนี่ย ผมก็ต้องขาย100 110ไปก็ ราคาก็อาจจะบวกเพิ่มมาเยอะนะครับเนี่ย คือมันก็จะมีกลไกราคาชุมชนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นลงขึ้นลงแบบ ผันเขาเรียกอะไรนะแปรผวนมากนะครับ ก็อยู่ได้ครับ หรือถ้าใคร อยากจะเอาจริงๆเลยอยากจะเลี้ยงจริงๆแล้วชุมชนมี 200-300 หลังคาเรือนเหมือนบ้านผมมีตลาดนัดด้วยโอ้ ทุกเช้าอย่างเงี้ย ผมแนะนำเลยว่าเลี้ยงเลยสัก50 ตัวก็ได้แต่ทำกรงให้มันดีๆทำกรงทำอะไรให้มัน คล้ายๆของผมก็ได้เพราะว่า คุณจะรู้เลยว่าเลี้ยงแบบนี้เนี่ยมันคุ้มกว่าเลี้ยงปล่อยพื้นเพราะเลี้ยงปล่อยพื้นเนี่ย ปัญหามันเยอะครับจุกจิกนะครับปัญหาเยอะ ก็ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับอาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาแต่ว่า ก็แทรกด้วยความเป็นจริงนะครับว่า ก่อนจะเลี้ยงต้องคิดถึงตลาดแล้วก็ ผมไม่สามารถ ไปทำตลาดให้ได้แต่สามารถแนะนำให้ได้ว่า ถ้าจะเลี้ยงแบบไก่แบบผมเนี่ย ให้มองดูชุมชนจำนวนครัวเรือนจำนวนนักเรียนที่หมู่บ้านของผมเนี่ยนักเรียนประถมนี่ก็มีเป็นร้อยอย่างเงี้ยนักเรียนมัธยมอีกก็ไม่รู้กี่ สิบกี่ร้อยคนอย่างเงี้ยผมก็ไม่ทราบแต่ว่า ไก่ไข่ของผมเนี่ย สามารถขายได้อยู่แล้วในจำนวนนี้ สมมติว่า ใน1วันเนี่ย ให้ไข่ออกมาเนี่ยวันปกติเนี่ย ขายได้วันละ2แผง วันละ2แผงวันละ2แผงพอมันเหลือ 5-6 แผงเนี่ยผมเอา ไปรวมขายในวัน ตลาดนัดอย่างเงี้ย มันก็หมดมันก็เป็นเหมือนการนับหนึ่งใหม่ในการเก็บไข่อย่างเงี้ย เราก็ต้องมองจุดนั้นด้วยนะครับเพราะว่าไข่ไก่เนี่ยเก็บไว้ได้ไม่นานนะครับของผมเนี่ย 2-3 วันก็ต้องออก 2-3 วันก็ต้องออกนะครับก็ อยากให้กลไกเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าช่วงโควิดนี้ผมว่าก็ โอเคนะครับโอเคอยู่ ไข่ไก่ก็ราคาก็ดี ราคาอาหารก็สูงดีเหมือนกันนะครับก็ต้อง รับต้นทุนกันไปนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมซื้อ400ตอนนี้ก็440แล้วนะครับค่าอาหารไก่ เพิ่มมา40 บาทนะครับ แต่ราคาไก่ไข่ผมก็ขาย ฟองขนาดเท่านี้นะครับเนี่ย แผงหนึ่งผมก็ขาย100 บาทนะครับตอนนี้ ก็ถือว่า ขายได้เรื่อยๆครับขายได้เรื่อยๆไก่ไข่ของผมนะครับ ทิศทางการตลาดของผมก็คงไม่เพิ่มคงไม่ลดแล้วก็คงจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าลดไหมก็น่าจะลดนะครับเพราะว่าก็ไก่ชุดนี้ก็อายุเยอะแล้วครับก็คงจะปลดไปตามอายุ ชุดนี้ก็ ถ้าใครได้ติดตามก็ผมก็เพิ่งลงไม่กี่เดือนนะครับก็ตอนนี้ไข่ก็ 100% ไปแล้วครับ เปอร์เซ็นต์ก็โอเคแม่ไก่ก็เนี่ยโตสมบูรณ์แล้วนะครับดูหงอนดูอะไรครับ ไข่ก็ฟองใหญ่แล้วเพราะว่าเอามาเลี้ยงช่วงปลายฝนต้นหนาวตามที่ผมแนะนำไปต้นคลิปนะครับ คือมันดีอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้วคือดูแลง่ายนะครับ และปีนี้ก็อากาศไม่หนาวมากไม่ลม อากาศเย็นสบาย ก็ยิ่งเหมาะมากขอบคุณสภาพอากาศปีนี้เลยนะครับ ทำให้เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่าย ครับผม ก็สำหรับใครที่ยังลังเลนะครับก็สามารถเอาคลิปนี้ไป ตัดสินใจได้นะครับว่าจะเลี้ยงดีหรือไม่เลี้ยงดีนะครับ ในการ จะเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ จะขายให้ใครนะครับครับผมครับขอบคุณครับ